นี่มาแล้วคันแรกมาแล้ว นี่มาแล้ว นี่คันที่สองครับ คันที่สอง พี่หลงครับพี่หลงพี่หลงไปแล้วดูครับทางแคบๆพี่น้อง มาถอยลงนี่ ดูดู ดูมืออาชีพมาถอยลงทางแคบๆอ่ะ โอ้ฝีมือฝีมือ เดินหน้าก่อนนะครับเดินหน้าเดินหน้าเอิด มาชมครับกี่ตัก เจ้าดูซาดีเอ็กรอแล้ว ลงไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูเด้อคันแรกไปแล้ว โอ้ ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว ดูดิกี่ตัก เดี๋ยวไปเข้าดูใกล้ๆพี่น้อง มุงกีหนึ่งจุดสองคิว ตักแรกไปแล้ว หนึ่ง สอง สองตักรู้เรื่องพี่น้อง เปิด สองตัก สองแล้ววิ่งสองคันครับสองแล้ว สอง สองแล้ว สามป๊อดเมื่อกี้มันยาวใหญ่ท่านเนี่ยยาวครับยาว สาม โอ้เห็นกับตาอะไรเมื่อกี้รอบเนี่ย สี่มันยาวนะครับด้านล่างนั่น สี่แล้วสี่แล้ว ห้า ห้าแล้วห้าแล้ว หก หกตัก หกแล้ว เจ็ด เจ็ด เจ็ดตักวะ เจ็ดตักรู้เรื่องพี่น้องเอา ไปแล้วไปแล้วไป เจ็ดตักครับ อ๋อแกใส่บุ้งกีเดิมเลยพี่น้องนะครับ อ๋อโธ่ มันยาวมันใหญ่นะครับอันนี้หนึ่งจุดสองเนาะนะครับแกบอกแล้วบุ้งกีนี่มันใหญ่จริงอะ มันยาวครับไม่ใช่ใหญ่ยาว โอ้ไม่จิ้มฟันมีแต่คันใหญ่ๆตัวเนี้ย กับ DOOSAN DX สองร้อยครับโอ้ไม่รู้ว่าพี่หุบพี่หุบไหม ไม่แน่ใจนะครับถ้าเป็นพี่หุบแกน่าจะเปิดประตูแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ เนี่ยครับทีมงานนี้ทีมงานใหญ่นะครับเนาะ ได้เห็นของดีๆนะครับ สลักของเจ้า Doosan DX นะครับจะเป็นอ่า โครเมียมเนาะเหลื่อมๆแม่งเลยพี่น้อง โอ้ สลักมันเนี่ย เลื่อมเมี่ยงนะครับไม่ได้เป็นเหล็กเหมือนเพื่อนเขาเลยนะครับ นี่ใหญ่ โอ้ เอา รอครับรอรอรอ สองคันรู้เรื่องแต่ว่าดินมหาศาลดินแบบนี้เนี่ยตักมันตักเลยพี่น้องวันทั้งวันแล้วเนี่ยอยู่กันยาว โอ้ รออีกคันครับ จานกิจก็จะเข้ามุมแล้ว นี่ได้ชมของมันๆเนาะวันนี้เนาะนะครับยาวๆไป ยาวๆคนจดเที่ยวก็จดไป นะครับนี่ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะหนีขึ้นขึ้นรถแล้วพี่น้อง ไอ้คันเมื่อกี้เจ็ดเนาะ แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งนะครับมาดูว่าเจ็ดตักเหมือนกันไหมนะครับนี่ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนพี่น้องค่อนข้างร้อน เอารอก่อนรอก่อน รอก่อนเด้อรอกันเด้อน่าจะไปเทไกลอยู่ครับ ขนาดสองคันยังรออยู่นะครับเนาะ มาสามก็ไม่ได้ทางมันแคบพี่น้องนะครับรถสวนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปดู SANY ตอนเทน้ำกันอีกที นะครับเดี๋ยวขอขึ้นรถไปด้วยเนาะ อาจารย์กิจก็จะเข้ามุมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันตอนอาจารย์กิจเข้ามุมเนาะนะครับตอนนี้รออีกคันหนึ่งก่อนว่ากี่ตักเต็ม จอดรอครับนานเหมือนกันเนาะ สามนาทีแล้วยังไม่กลับมาทีนะครับไกลเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าเทเสร็จปุ๊บสิบล้อไมโครคันหนึ่งก็ต้องโกยดินลงเนาะจากรถดำดินเหนียวนะครับ สามคันครับไมโครนะพี่น้องสามคันสามคัน โอ้ รอนานครับเกือบห้ากับสิบนาทีครับพี่น้องต่อคันเนาะ นะครับนั่งรอจนกดโทรศัพท์รอแล้วนะครับเอา ถอยลงมาครับถอยลงมา โอ้ รอนานเหมือนกันครับพี่น้องเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไอ้ล้อเลี้ยวเลี้ยวได้สั้นด้วยพี่น้องนะครับคันนี้เนาะ ล้อน้ำหนักได้น้อยนะครับเนี่ย คันนี้ ไปแล้วนี่มาแล้วครับ เกือบสิบนาทีพี่น้องโอ้ เอาถอยลงมาครับอันนี้ นี่ถอยลงมาแล้ว โอ้ รอจนทำเปียกเลยพี่น้องแดดก็แดดโทรศัพท์ก็ร้อนอีกแล้ววันนี้นะครับ ตากแดดไม่ได้เลยพี่น้องมันร้อน เอาดูอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องล่มๆเนาะรอให้โทรศัพท์หายเย็นก่อน เอามาดูคันนี้ครับว่ากี่ตัก จะเหมือนกันไหมเจ็ดตักเหมือนกันไหม โอ้เต็มเต็มกี่ยาวเอาหนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วเนาะ โอ้กี่มันใหญ่มันยาวดูแล้ว สุดๆนะพี่น้อง หนึ่งแล้วเนาะหนึ่งแล้ว สอง สองตัก โอ้เต็มอุ้มครับจะได้บาทเนี่ย โอ้ย สามพอเป็นทอยเป็นอะไรเนาะพอแกก็เปลี่ยนเป็นมุกกีใหญ่เลยนะครับพอเป็นทอยเนี่ย นะครับแต่ถ้าเป็นงานขุดงานอะไรปุ๊บแกก็จะเปลี่ยนมุกเป็นมุกกีเล็กเนาะนะครับถ้าเป็นขุด เปลี่ยนเป็นมุกกี ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับคือคือมุกกี SANY นะครับ สี่ สี่ตักแล้วเนาะนะครับ เนี่ยถ้างานทอยถ้าแกบอกนะครับถ้างานทอยนะพี่นกแกบอก ถ้างานทอยงานอะไรใช้มุกกีใหญ่ครับแต่ถ้าว่างานขุดเปลี่ยนมุกกี ศูนย์จุดเก้าสาม สี่แล้วห้าห้าแล้วพี่น้อง ห้า ห้าแล้วเนาะ ห้าแล้วจะเหมือนกันไหม หก จะมีใครเสียเปรียบได้เปรียบไหม ดูดูดู น่าจะหกไหมคันนี้ หกหกครับหก หกแล้ว หก เจ็ดครับเจ็ดตักเหมือนกันพี่น้อง เจ็ดตักรู้เรื่องโอ้ วัดโท เต็มแล้วไปขึ้นมาเนี่ย เอาขึ้น รอดบ่รอด ทางชันเนี่ยไป ขึ้นไป ขึ้น เอฟ เอ็น หก สอง เจ็ด เอส อาร์ เอส โน่นรหัสมันนะรหัสรหัสรหัส ไปแล้วไปสบายสบายไปแล้ว หอนอีกแล้วหอนอีกแล้วคันนี้ โอ้ลงมาแล้วครับ โอ้ ดูซานลงมาแล้วโอ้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 ย เจ็ดตักเสมอกันครับพี่น้องไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ ไม่ใช่เลิกงานแล้วบ่เนี่ย เจ็ดตักเจ็ดตัก เจ็ดตักรู้เรื่องครับนู่นมันใหญ่ครับพี่น้อง ทำแล้ว โอ้ลื่น เสียงเบานะครับ เสียงเบามาก ใช้คำว่าเสียงเบามาก แม่ คิดถึงกันมาหากันแล้วโอ้ มาทำทางครับพี่น้อง ทำทางให้สิบล้อก่อนโอ้โหไม่ได้เลย อ่าทำทางก่อนทำทางก่อนค่อยไปตักใหม่ อ่า เออ ทางเริ่มยุบแล้วครับ เดี๋ยว แปลงทางให้ก่อนแปลงทางให้ก่อน โอ้โห เอามาอยู่นี่มาดิ เอา มาชมครับบุงกีใหญ่ๆนี่ มันใหญ่จริงไหมมาดูเอาเลยพี่น้อง ต้นนั้นก็หายไปหมดแล้วไอ้ต้นยังนะ ต้นชะอมครับพี่น้องหรือผักขาหายไปหมดแล้ว นี่มาดู ทำทางให้แล้ว นี่ หินผุครับหินผุ ฟันกี่ฟันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ หกโอ้อันนี้หก หก เดี๋ยวต้องไปดูอาจารย์กิจเข้ามุมอีกแล้วนี่หกแล้วหกแล้ว งานก็มีมานี้ครับพี่น้องยังทอยอยู่เนาะนะครับ พี่กิจขุดแนวอะไรเสร็จปุ๊บซานไอ้รูซานก็น่าจะยกออกนะพี่น้องนะครับ โอ้ไปแล้ว เออเหยียบแป๊บเดียวน่วมหมดสิบล้อมันหนักเนาะ ตักออกครับ อะไรแปดแปดขึ้นมาตักออก โอ้ สิบล้อเหิงเถอะเนาะ น่าจะได้ดูสิบล้อแค่สามเที่ยวเลยพี่น้องนี่ อืม มายังมายัง พี่ฮุบไหม น่าจะเป็นพี่ฮุบครับ อืม จานกิจก็เสริมอยู่ ทำทางแล้วนี่ มันแปรและแลดแปรแล้วก็ยาวเนาะ มันเอาง่ายๆมันกว้างนะครับพี่น้อง มันกว้างแล้วก็ยาวเนาะภาษากลางภาษาเรามุ่งกีมันหน้ามันกว้างครับเนี่ยหน้ามันกว้างเยอะเลย กว้างแล้วทีนี้มันก็ยาว นี่นะอันนี้มันไม่ได้กว้างครับแล้วก็สั้นนี่ความต่าง จับเข้ามาใกล้กันแล้วไปใช่ล่ะ อันนี้ก็จะขึ้นบ่ มาแล้วมาแล้ว อีกคันมาแล้วโอ้ มันแท้หมดเนี่ย ไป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 ประจำหน้าที่ครับผม สิบล้อมาแล้วสิบล้อมาแล้ว อาจารย์กิตพักก่อนกินน้ำก่อน backhoe เต็มบ่อแล้วพี่น้อง มันใหญ่เนาะบ่อ พอ backhoe ใหญ่สองตัวอยู่ใกล้ๆกันบ่อลงพื้นด้วยกันเนี่ยมัน มันเลยใหญ่พี่น้อง เนี่ย เอา สิบล้อก็มาแล้ว บดอัดบดอัด บดครับบดให้สิบล้อบด นี่ โอ้ ยิ่งใกล้เข้ามาทีแล้ว เงียบเราดูซานเนี่ยเงียบมากเสียง ดูกันยาวๆครับ จะไปดูอาจารย์กิจเข้ามุมได้เนี่ย แนวยืนเนี่ยโอ้ยสิบล้อกับมากเถื่อเนาะ มาเร็วท่านสิบล้อ สิบล้ออยู่ใสสิบล้ออยู่ใส เข้ามุมที่สามเนี่ย มุมที่สองไหม กำลังยืนท่ายากอยู่นี่ ไปแล้วครับ ไปไป ไปที่เดิมแล้ว โอ้ สุดจัดจริงวะเนี่ย สิบล้อกับผมมาให้เครือกลับไปประจำตำแหน่งครับ กลับไปแล้วกลับไปแล้ว ขึ้นที่เดิม ไป ขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิม ไปแล้วไปแล้ว เกาะ ขึ้นก่อน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นแล้วก็น่วม โอ้ เลื่อนครับเลื่อนเลื่อน หมุนหมุน ไม่รอดพี่น้อง ดูครับสะบัดไปสะบัดมา เวียงไปเวียงมาเรียบร้อยขึ้นแล้วครับผมนี่ เอา นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกับต้าแมคโครเมืองนะครับประจำตำแหน่งครับดูซานนะครับ ฝากไว้ด้วยครับแล้วรอชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ